ครับผมเควินครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการ A Watch of a Day อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ไปทำงานครับ แล้วก็ได้พบกับพี่ชายนะครับ พี่ชายผมก็ ส่งนาฬิกาเรือนหนึ่งมาให้ผมเพื่อจะให้มารีวิวนะครับ แล้วก็รีบทันทีแล้วครับ กลับถึงบ้านตื่นเต้นก็รีบเอานาฬิกานี้มาโชว์เลยครับ ก็คือนาฬิกา San Martin นะครับ รุ่น Submariner นะครับ Homage เวอร์ชันสองครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับนาฬิกา San Martin นิดนึงนะครับ เป็นแบรนด์ในประเทศจีนนะครับที่ ทำผลิต โอ อี เอ็ม นาฬิกานะครับให้กับผู้ ผู้ผลิตผู้ออกแบบหลายรายนะครับในขณะเดียวกันตัวเองก็มาสร้างแบรนด์ของตัวเองที่ภายใต้ชื่อว่า San Martin นะครับทำให้เขาเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำนาฬิกาเนี่ยมากมายนะครับ ถ้าเรามาดูในเว็บไซต์นี่จะเห็นได้เลยครับ ตัวแรกเลยครับที่เรากำลังจะรีวิวกันก็คือตัวนี้ครับก็คือ San Martin Water Ghost Diving Watch นะครับหรือรหัสที่เรียกว่า เอส เอ็น ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับนอกจากนี้นะท่านก็จะเห็นว่ามีหน้าตาอย่างตัวที่ สอง สาม นี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือน หกสิบสอง เอ็ม เอ เอส ของ Seiko นะครับตัวที่ สาม ก็จะไปเหมือนกับ Samurai Sumo อย่างนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ Turtle นะครับ Tuna แล้วก็ไม่พอยังมีนาฬิกาลักษณะคล้ายๆกับ Homage ของ Panerai ด้วยนะครับ มีนาฬิกาเรือนบลอนซ์ในราคาที่ทุกคนสามารถจะซื้อเป็นเจ้าของได้นะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับก็ยังมีนาฬิกาที่เขาออกแบบเองอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีความใกล้เคียงกับ นาฬิกายุค หกสิบ มีรุ่นนี้ก็ มีความใกล้เคียงกับ ห้าสิบ Fathom นะครับครับก็ นาฬิกาวันนี้ที่เราจะรีวิวก็อยู่ใน range ราคาประมาณ สองร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าซื้อจริงๆ บน AliExpress ก็อาจจะถูกกว่านี้อีกนะครับครับเป็นไงฮะ เมื่อรู้จัก San Martin แบบคร่าวๆแล้วนะครับ เราก็อย่ารอช้าครับ เรามา close up แล้วดูนาฬิกาเรือนนี้กันแบบชัดๆนะครับ ครับและนี่คือนาฬิกา San Martin นะฮะที่เป็น Homage ของ Submariner นะครับ เวอร์ชันสองนะครับ ตัวนี้เป็น dial สีดำนะครับ ก็ทุกท่านอย่าตกใจนะครับที่ทำไมตัวสคริปต์ที่อยู่ที่ สิบสองนาฬิกาถึงเขียนคำว่า call voice ไม่เขียนคำว่า San Martin นะครับ พร้อมทั้งที่ หกนาฬิกาก็เป็นชื่อของอพี่ชายผมนะครับ ก็คือ San Martin เปิด option ให้ลูกค้าสามารถจะทำ custom script ได้นะครับก็ทางคุณพี่ชายผมก็ใช้ชื่อบริษัทเป็น เหมือนกับ โลโก้ที่ สิบสองนาฬิกาแล้วก็ที่ หกนาฬิกาก็เป็นชื่อของแกนะครับ ก็ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็อย่างที่ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็น Homage ของ Submariner นะครับก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Dial นี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่มีตรงไหนที่ผิดเพี้ยนพร้อมทั้งเข็มที่เป็น Mercedes นะครับอ่าแล้วก็เข็มวินาทีที่เป็น Lollipop นี่ก็แทบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลียนแบบกันมาเลยนะครับแต่งานที่ทำเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไปนะครับที่สามนาฬิกาบนกระจก sapphire ก็จะเป็น Cyclops ที่ขยาย วันวันวันที่นะครับ ก็ ในบริเวณด้านในจาก dial เนี่ยนะครับก็มีตัว ตัวบอกเวลาหรือเรียกว่า indices เนี่ยครับ ก็เป็น เป็น insert ข้างในมี เป็นเป็นฮะเป็นเป็นตัว layer ที่อยู่ด้านบนแล้วก็มี apply looms นะครับทั้งตัวเลข indices แล้วก็เข็มชั่วโมงนาทีวินาที แล้วก็ bezel เนี่ยจะมีเฉพาะตรงบริเวณสามเหลี่ยมจุดกลมๆที่อยู่ในสามเหลี่ยมด้านบนนี่นะครับก็จะมีแค่นี้นะครับที่ที่มีแต่ว่าจุดที่อยากให้ท่านดูถ้าถ้าเราพลิกแล้วพอมองเห็นนะครับ ก็คือว่าไอ้ตัวจุดกลมอันนี้นะครับ เป็นจุดที่ฝังอยู่บน bezel นะครับซึ่งทำออกมาได้ดีจริงๆนะฮะก็ ทำให้งานตัวนี้ดูหรูหราขึ้นเลยทีเดียวนะครับ bezel ก็เป็น ceramic insert นะครับส่วนตัว bezel ของ อตัวนี้นะครับก็มีการเจียขัด นะครับ เป็นให้เป็นจุดที่มือเราสามารถจะจับและหมุนได้เนี่ยครับ ทำออกมาได้เนียนเรียบหรูดีมากนะครับ แล้วก็เป็นแบบ slope out นะครับ bezel เป็นแบบ slope out ทำให้ทำให้ insert ทำให้นาฬิกาตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะหนาพอสมควรแต่ก็ดูไม่หนาเกินไปนะครับจากการออกแบบการทำ bezel ตัวนี้ได้ดีจริงๆนะครับผม ฮะก็แน่นอนครับตัวเคสนี่ก็ size size ตัวเคสนี้พิเศษครับ สี่สิบจุดห้า สี่สิบจุดห้า มิลนะครับ lug to lug นะครับ lug to lug ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ San Martin ออกแบบมาได้พิเศษกว่าแบรนด์อื่น ซึ่งตอนซึ่งผมกำลังจะรอรีวิวตัว Pagani นะครับ Pagani จะมี lug to lug ที่กว้างกว่านะครับก็ต้องบอกงี้นะครับคนเอเชียเราส่วนใหญ่แล้วข้อแขนเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสัก หกจุดห้า นะครับหกตั้งแต่ หก นิ้วนะครับไปจนถึงเจ็ดนิ้วครึ่งหรือเจ็ดนิ้ว เจ็ดจุดเจ็ดห้า ประมาณนั้นนะครับซึ่งจะทำให้ใส่ได้ดีมากกับ lug ที่ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับพอ lug ที่เป็น ห้าสิบ นี่ก็จะเริ่มใส่แล้วก็เริ่มเต็มๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่าการที่ lug เนี่ย มีผลยังไงที่บอกว่าใส่แล้วไม่สวยยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราสวมใส่จะชี้ให้ดูนะครับ ครับก็เคสตัวนี้ก็แน่นอนครับมีมี crown guard นะครับ แล้วก็มี screw down crown นะครับ นะฮะเราไปดูด้านหลังกันนะครับ Case back นะครับ ก็แน่นอนครับเป็น case back ที่ เลียนแบบ Rolex นะครับ เป็นแบบทึบนะครับตัวนี้ ครับผมตัวเคสตัวนี้นะครับ ถ้าเรามองจากด้านบนนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเคสเนี่ยเป็นปัด เป็นแบบปัดด้านบนนะปัดหยาบนะครับ ปัดเป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยครับก็เป็น High Polish เงาแวบนะครับ เงาแวบเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ครับเช่นเดียวกับกันในใน bezel นะครับ ด้านในที่ขัดเข้าไปก็จะเป็น อ่าเป็นแบบปัดหยาบ แต่ว่าตรงบริเวณด้านนอกนี่ก็จะเป็นแบบเงา นะครับ ก็ทำให้เกิดมิติถึงแม้ว่า Submariner จะดูแล้วเป็น แท่งๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ทำให้เกิดมิติเวลามองจากด้านข้าง นะครับ แล้วก็ทำให้ใส่แล้วดูแลง่ายขึ้นนะครับ แทนที่จะเงาทั้งหมด แต่ถ้าไม่เงาเลยก็ไม่เรียบหรูนะครับ แต่พอพอเงาด้านหนึ่งและด้านที่ไม่ค่อยโดนกระแทก ก็หลบไปด้านข้างเนี่ยไม่ค่อยโดนกระแทกก็จะไม่ไม่เป็นรอยนะครับ แต่ด้านบนที่มีโอกาสกระแทก ก็ใช้ปัดหยาบเอาก็สามารถจะทำให้ใส่ได้นานๆครับ จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นนะครับ ด้วยราคา เงินประมาณร้อยกว่าเหรียญเนี่ยนะครับ San Martin ให้สายที่ solid มาก แข็งมากนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ก็ เป็นทรง oyster นะครับ แต่เป็น oyster แบบ แบบพิเศษของ San Martin นะครับ คือเป็นเหมือนกับเป็นตัว Y นะครับ เป็นเหมือนตัว Y นะครับ ก็ตัวนี้ก็ curve end ก็เป็นแบบตัวผู้นะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะให้ท่านได้เขาได้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดว่าข้อแขนเล็กเนี่ยครับ ตัวสายนาฬิกาเนี่ยจะต้องหุบลง หุบลงอย่างนี้นะครับ หุบลงปั๊บก็จะเห็นว่า ตัวตัวข้อนาฬิกาตรงนี้ครับจะโผล่ออกมานะครับ เพราะเราเราจะใส่อยู่ด้านบนเนี้ยเราก็จะเห็นแบบนี้ เห็นเห็นไหมฮะ มันจะโผล่มาอย่างนี้ นี่ฮะ มันจะโผล่มาแบบนี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสวมใส่ให้ดูนะครับ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าการเลือกขนาดไซส์ของนาฬิกาแล้วก็ชนิดของ สายนาฬิกานี่ก็มีผลครับอย่างกรณีนี้ถ้า curve curve end ตัวเนี้ยเป็นตัวเมีย ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่ของ Original ของของ Submariner จะเป็นทรงนี้ทั้งหมดนะครับ ที่เป็น Oyster นะฮะครับ มาดูต่อนะครับ สายก็ ยี่สิบ มิลนะครับ taper ลงมาเหลือ สิบแปด นะครับ แล้วเราก็มาที่มาที่ clasp นะครับ clasp ตัวนี้ก็เป็น clasp แบบอ่าสองล็อกอ่า three fold นะครับ คือมีถ้าเรามองคือเนี้ยมีถ้ามองเงี้ยนะก็จะเห็นว่ามี สาม ชิ้นนะครับสามชิ้น แล้วก็ three fold นะครับ พับมาเนี่ยครับ แล้วก็ล็อกนะครับ การล็อกก็ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ <laughs> ของ San Martin ตัวนี้แน่นกดยากนิดนึง เราเป็นแบบ double lock นะครับล็อกที่ หนึ่ง แล้วก็มีล็อกที่ สอง ลงไปนะครับ ก็จะถ้าถามถึงคุณภาพของตัว clasp ก็แข็งแรง แข็งแรงดีมากนะครับ แต่ผมจะชอบ เคสของ อ่า Pagani มากกว่า เพราะตัวนั้นจะ หน้าตาใกล้เคียงกับทาง Rolex เลยนะครับ แล้วก็สามารถจะมีอะไรเรียก quick อ่าเหมือนกับเราสามารถจะ extend ได้แบบไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เครื่องมือครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเราต้องการจะ extend ให้กว้างขึ้นเนี่ยครับ เราจะต้องใช้เครื่องมือในการที่จะดัน spring bar แล้วก็ขยับนะครับ แต่ในขณะที่ตัว San Martin ถ้าเป็นยี่ห้อของ Pagani ที่ผมกำลังจะรีวิวต่อไปเนี่ย ก็ไม่ต้องเลยครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดี เพราะว่าเราเนี่ยบางวันเราก็ อากาศร้อนหน่อยแขนเราก็อาจจะขยายนะครับ ก็อาจจะขยับสักนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้เราใส่ได้สบายขึ้นนะครับ คุ้มค่าของตัวนาฬิกาตัวนี้ครับ กับเงินราคาที่จ่ายไปเนี่ย ผมก็คิดว่ามันคุ้มค่ามากๆ รายละเอียดเก็บดีมากๆนะครับ แล้วก็ แถมยังมี custom ให้เราเลือกโลโก้ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้ง แบรนด์ของโลโก้ของ กลุ่มที่ขายใน AliExpress เนี่ยก็อาจจะออกแบบโลโก้ได้ไม่ถูกใจเรา ในเมื่อ Homage แล้วเราก็ใส่ custom โลโก้ของเราไปเลยก็ ไม่เลวครับ ก็ถือว่านี่เป็นอีกเรือนหนึ่งที่แนะนำครับ ครับก็มาดูกันแบบเต็มๆนะครับ ว่าเมื่อกี้เรา close up กันไปแล้วนะครับ ลองมาดูว่าในกรณีที่เห็นภาพเต็มเรือนพร้อมสายนะครับเป็นก็จะมีหน้าตาแบบนี้ก็โอ้สวยงาม ได้ขนาดทุกอย่างของ Rolex Submariner เลยนะฮะ แต่เพียงแต่ Rolex Submariner เนี่ย lug to lug เนี่ย จะกว้างกว่านี้ครับไปอยู่ที่ ห้าสิบ ตัวนี้ สี่สิบแปด นะครับ ก็ถือว่าสำหรับคนเอเชียเนี่ยตัวนี้ก็แจ๋วเลยนะฮะ ครับก็มาลองสวมใส่กันดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับตัวแคสเนี่ยก็แข็งแรงอย่างที่ผมบอกนะใหญ่ก็มีความแข็งแรงขนาดสวยขนาดก็ใหญ่ดีนะครับ งานก็ดีมากๆนะครับ ความแข็งแรงของการล็อกก็ดีมากครับ เป็น ที โฟร์ แบบนี้นะครับ ครับ ก็สวมแขนนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็กดกดล็อกนี่ต้อง อ่าต้องกดที่แคสนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีตัวล็อกนะครับกดลงไปมันมันมันจะไม่ลงนะฮะเสร็จแล้วก็ปิดล็อกนะครับ ครับก็มาดูที่แขนนะครับ นี่คือแขนของผมที่ขนาดนะครับ ของผมประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับใส่ไปเต็มพอดีนะครับ ก็จะมีที่ผม ได้เกริ่นไว้นะครับ ก็คือว่าการที่นาฬิกาเนี่ยถ้ามันใหญ่ lug to lug เนี่ยใหญ่เกินไปกว่าแขนเนี่ยนะครับ ก็จะใส่แล้วนี่กรณีคือใส่แล้วเต็มเต็มดีนะครับ เห็นว่า lug to lug นี่เล็กกว่าแขนผมเล็กน้อย แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตรงบริเวณนี้ครับ ตรงบริเวณที่เป็นตัว curve end ที่เป็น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 ตัวผู้เนี่ยเป็น male curve end เนี่ยครับ มันจะทำให้เกิดไอไอสองขาเล็กๆเนี่ยครับของตัว สายนะครับของตัว oyster เนี่ยครับ ถ้ามองปุ๊บมันจะโผล่มาแบบนี้ครับเนี่ยด้านนี้เห็นไหมโผล่มานิดนึง โผล่มานิดนึง อย่างนี้นะครับ โผล่มานิดนึง ก็ถ้าไม่สังเกตก็โอเคครับ ก็ดูสวยก็ดูดูเหมือนกับมันต่อเนื่องกันดีนะครับ แต่ในกรณีที่นาฬิกาตัวนี้นะครับ ถ้า curve end ตัวนี้ไม่กดลง กับพุ่งออกมาตรงๆเนี่ย ตัวนี้จะยิ่งโผล่มาเกิดมากกว่านี้อีกนะครับ ก็จะดูไม่เนียบ แต่ในกรณีที่คนที่แขนใหญ่กว่าผมมันคือเจ็ด เจ็ดนิ้วครึ่งขึ้นไปเนี่ยจะไม่เจอเหตุการณ์นี้เพราะว่าตัวนี้ก็จะกางออกอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมพอมันกางออกก็จะไม่เห็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ แขนกว้างก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าไม่กว้างล่ะ ลงมาก็จะเห็นอย่างนี้ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่นาฬิกาในเอเชียเราแบรนด์เอเชียชั้นนำของเราคือไซโก้เนี่ยก็แก้วิธีนี้ครับ โดยสลับครับเปลี่ยน Curve End ตัวนี้ให้เป็น female แทนนะครับ ก็แก้ปัญหานี้ได้ทำให้คนเอเชียไม่ว่าจะใส่นาฬิกาทูน่าอันใหญ่โตมโหฬารนะครับ ขนาดของ diameter ห้าสิบ ก็ใส่ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ การเลือกสายนาฬิกาสำหรับ พวกเราชาวเอเชียที่ชอบใส่นาฬิกาใหญ่นะครับ เพื่อต้องการให้ใส่แล้วเนียบๆนะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าตัวนี้ใส่แล้วสวยมากนะครับ เนียบมากนะครับตัวนี้นะครับก็ลองดูนะเมื่อผมใส่เสื้อแขนยาวก็สามารถจะหลบเข้าไปอยู่ในแขนโดยที่ไม่ตึงไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่บวมไม่ตึงเลยนะครับ เพราะว่าด้วยขนาดของตัว หน้าปัดที่แค่ สี่สิบ สี่สิบจุดห้า เนี่ยครับ ก็ทำให้การใส่คราวนี้เนี่ยใส่กับเสื้อแขนยาว สบายๆนะครับไปใส่ไปทำงานก็สวย นั้นก็ต้องสรุปตามนี้นะครับที่เราทำ A Watch of the Day มาเนี่ย ถ้าเราต้องการนาฬิกาเรือนหนึ่งที่จะใส่เราชาวเอเชียที่ไม่เกิน เจ็ด นิ้วครึ่งข้อข้อแขนนะครับ ใช้นาฬิกา diameter เนี่ย สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด เต็มที่นี่ สี่สิบสอง นะครับ ก็จะสามารถใส่ไปทำงานได้ด้วยกับเสื้อแขนยาวนะครับ แต่ในกรณีผมเนี่ยผมไม่ได้ใส่เสื้อ ผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบ slim ไม่เหมือนกับเพื่อนๆบางคนที่ใส่ slim เนี่ยก็อาจจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตั้งแต่ สี่สิบ มิลลงมา สี่สิบจุดห้า ถึง สี่สิบ มิลลงมาเนี่ย ถึงแม้เสื้อเสื้อที่เป็นแขนเสื้อที่เป็น slim ก็สามารถใส่ได้ครับ ครับก็มาชม ตัวเรือนแบบเต็มๆแบบช้าๆนะครับ ใน สามร้อยหกสิบห้า องศาของตัว San Martin Ghost Diving Watch นะครับ ก็ดูแล้วสวยงามดีมากนะครับ ครับมา ย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดนะครับ ครับ movement ของตัวนี้ก็คือ เอ็น เอช สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นเครื่องของ Seiko นะครับ ก็สามารถจะแฮกได้นะครับ เคสก็เป็น Stainless Steel สามหนึ่งหก แอล นะครับ เคส diameter ก็คือ สี่สิบจุดห้า มิลนะครับ อันนี้ก็ไม่รวม crown นะครับ แล้วก็ lug to lug ก็ สี่สิบแปด นะครับ อันนี้คือรวมหมดแล้วครับ แล้วก็ขนาดของ ความหนานะครับ ตั้งแต่ back case ไปจนถึงกระจกเนี่ยครับ อยู่ที่ สิบสี่ มิลครับ ก็ถือว่าสบายๆนะครับ อาจจะหนาไปนิดนึง แต่ว่าใส่ได้ครับ อย่างที่ผมโชว์ไปแล้วนะครับ ขนาดของสายก็อยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ เป็นสาย Oyster นะครับ แต่เป็นลักษณะเป็นเหมือนตัว Y นะครับ กระจกก็เป็นคริสตัล sapphire นะครับ ก็ตรงบริเวณสามนาฬิกาที่เป็นตัวโชว์วันที่นะครับ ก็จะมีตัวกระจกขยายไซคลอปนะครับ ครับตัวหน้าปัดนะครับก็จะเป็นสีเรียกว่า matte black ก็คือออกด้านนะครับ แต่ก็มีเอฟเฟกต์แต่ถ้าในกรณีเป็นหน้าเขียวจะเป็น sunburst นะครับ ถ้าหน้าสีน้ำเงินก็จะเป็น luminous dial นะครับ ก็คือครับ hands hand นะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะมี lumi จะมี lumes ทั้งหมดนะครับ ที่เรียกว่า วี จี ดับเบิลยู ไนน์ นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ screw down crown นะครับ ตัว screw down ก็ขนาด เจ็ด มิลนะฮะก็กันน้ำนะครับอยู่ที่ สองร้อย เมตรนะครับ ประกัน สอง ปีครับครับ แล้วก็มาดู lumes นะครับ ก็ lume ทั้งหมดที่เราได้ทำเนี่ยนะครับไปมีเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะครับ เราพบว่า lumes เนี่ยก็สว่างไสวมากในช่วง สาม นาทีแรกนะครับ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มจางลงนะครับ แต่จริงๆถือว่าสว่างชัดนะครับ ในช่วง สาม นาทีก็ถือว่าน่าจะเพียงพอในการส่องดูแล้วนะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ ดูดีใช่ไหมครับ ในราคาที่สามารถที่จะซื้อได้แน่ๆครับ ถ้าท่านนะครับเข้าไปใน AliExpress นะครับ ราคาก็จะอยู่ต่ำกว่า สองร้อย เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ในเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ AliExpress San Martin นะครับ เข้าไปก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ที่เห็นในหน้านี้ก็จะเห็นว่าเป็น San Martin Official Store นะครับ นี่เราก็เข้ามาดูในรุ่นของอตัวที่เรากำลังสนใจตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับปัจจุบันนี้มาเป็นเวอร์ชันที่ สาม แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าโลโก้นะฮะ ก็จะเป็นโลโก้แบบที่เป็นโลโก้หกเหลี่ยมนะครับ โลโก้หกเหลี่ยมนะครับ ก็จุดที่ผมอยากให้ท่านดูก็คือในรุ่นเดียวกันเนี่ยมีทั้งสีดำสีเขียวและสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีหน้าพิเศษคือหน้าที่เป็นอ่าอ่า Gate Wave เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาอยู่ในที่มืด lume จะ lume ทั้งหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะราคาแพงที่สุดประมาณ สองร้อยกว่าเหรียญนะครับสองร้อยนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถจะเข้ามาดูได้ แต่ที่ผมอยากจะโชว์ให้ดูเพิ่มเติมก็คือนาฬิกาที่พี่ชายผมเลือกนี่นะครับแกเลือกรุ่นที่สามารถที่จะเลือกที่จะเห็นไหมฮะเราสามารถที่จะใส่ สคริปต์ที่ สิบสองนาฬิกาแล้วก็ที่ หกนาฬิกาตามที่เราต้องการเองได้นะครับแกก็เอาชื่อบริษัทแกมาใส่นะครับ แล้วก็นี่ก็มีของแถมนะฮะมีให้สกรูตัวหนึ่งมาครับ สายของอตัวนี้ใช้สกรูในการขันนะครับ ไม่ต้องใช้วิธีการตอกนะครับ ครับ ก็หวังว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่มีราคาไม่สูงมากนะครับ แต่แน่นอนครับก็ไม่ได้ออกแบบอะไรอะไรเลยนะครับ แค่ปรับแต่งมิติไซส์แต่เรื่องของคุณภาพของงานเนี่ยดีแน่นอนครับ แล้วก็สามารถจะสั่งซื้อได้ที่ AliExpress ง่ายๆนะครับ ก็ถ้าท่านใดอยากอยากจะได้มาเป็นเจ้าของแล้วติดขัดเรื่องของการอาอยากจะให้ผมช่วยก็สามารถจะติดต่อเข้ามาภายใต้ที่ YouTube ที่เรามีด้านล่างนี้นะครับ หรือว่า Facebook ก็ก็ส่ง message เข้ามา แล้วเราจะติดต่อกันแล้วก็จะส่งไปให้ท่านนะครับท่านสามารถติดตามเราที่ Facebook ที่ Kronos Talk นะครับ แล้วก็ที่ YouTube ก็คือ Kronos Watch มี S หนึ่งตัวครับ ตามเราในเรือนถัดไปครับ เรายังคงอยู่ที่ Ali Express ต่อนะครับ ในเรือนถัดไปครับ สวัสดีครับ